รักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติตรวจเยี่ยมและมอบนโยบายข้าราชการตำรวจภูธรภาคเก้าและศูนย์ปฏิบัติการสำนักงานตำรวจแห่งชาติส่วนหน้าจังหวัดยะลากำชับเจ็ดข้อสั่งการในการปฏิบัติหน้าที่ครับ พลตำรวจเอกกิตรัตน์พันเพชรรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพร้อมด้วยพลตำรวจโทสำราญนวลมาผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเดินทางไปยังโรงพยาบาลสงขลานครินทร์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเพื่อเยี่ยมให้กำลังใจข้าราชการตำรวจที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้จำนวนห้าราย โดยมีข้าราชการตำรวจร่วมเยี่ยมให้กำลังใจจากนั้นเดินทางไปตรวจเยี่ยมหน่วยติดตามผลการปฏิบัติงานของตำรวจภูธรภาคเก้าและมอบนโยบายแนวทางการปฏิบัติให้แก่ข้าราชการตำรวจในสังกัดตำรวจภูธรภาคเก้าที่ศูนย์ปฏิบัติการสำนักงานตำรวจแห่งชาติส่วนหน้าอำเภอเมืองยะลาจังหวัดยะลาโดยมีพลตำรวจโทปิยวัฒน์เฉลิมศรีผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้ารองผู้บัญชาการศูนย์ปฏิบัติการสำนักงานตำรวจแห่งชาติส่วนหน้าและคณะพร้อมหัวหน้า ส่วนศูนย์งานและข้าราชการตำรวจในสังกัดร่วมให้การต้อนรับและร่วมประชุมติดตามสถานการณ์คดีความมั่นคงในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้ครับ
ทั้งนี้รักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้มอบนโยบายข้อสั่งการกำชับข้าราชการตำรวจสังกัดตำรวจภูธรภาคเก้าและศูนย์ปฏิบัติการสำนักงานตำรวจแห่งชาติส่วนหน้าในเจ็ดเรื่องได้แก่การออกปฏิบัติหน้าที่ต้องแจ้งเตือนผู้ใต้บังคับบัญชาให้ใช้ความระมัดระวังไม่ประมาทและด้านงานข่าวต้องมีข้อมูลอย่างครบถ้วน กรณีเกิดเหตุอุทกภัยค่ะต้องมีระบบแจ้งเตือนและเตรียมแผนรองรับพร้อมเขาเข้าช่วยเหลือประชาชนในทันทีทั้งก่อนระหว่างและมีการดูแลหลังเกิดเหตุส่วนเรื่องของการปรับทัศนคติต้องมีความคิดในทุกสถานการณ์เพื่อพร้อมรับในทุกปัญหาและนำข้อผิดพลาดมาแก้ไขกรณีคนต่างด้าวที่หลบหนีเข้ามาในประเทศหากพบว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะเข้าไปเกี่ยวข้องจะดำเนินการลงโทษให้ถึงที่สุดและเรื่องของการเปิดยุทธการทลายเครือข่ายผู้ค้ายาเสพติดรายย่อยและรายสำคัญอย่างจริงจังและเด็ดขาดรวมถึงการพิจารณาคดีความความดีความชอบแก่ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บจากการปฏิบัติหน้าที่จากนั้นนะคะได้ตรวจเยี่ยมหมวดหน่วยเฉพาะกิจตำรวจจังหวัดยะลา เก้าหนึ่งสองสอง วัดหลักห้าและหมวดหน่วยเฉพาะกิจตำรวจจังหวัดยะลา เก้าหนึ่งหนึ่งสอง วัดเวรุวัน อำเภอเมืองจังหวัดยะลาเพื่อเป็นการบำรุงขวัญและให้กำลังใจกำลังพลที่ปฏิบัติหน้าที่ค่ะ